สอบนะครับ tuner Sansui นะครับ ที ยู ดี หกศูนย์เจ็ด นะครับ รุ่นนี้ก็หายากเต็มทีแล้วนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ไร้ตำหนินะครับ มุมสวยๆนะครับ เครื่องนี้ผมก็จัดการจูนขึ้นให้เรียบร้อยนะครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้าถึงหนึ่งร้อยแปด นะครับ เริ่มทดสอบเลยนะครับ การทดสอบก็เดี๋ยว on muting ยาวๆเลยนะครับ เป็นเพลงฟังไม่ได้นะครับ ติดลิขสิทธิ์
ทอง ที่คลื่นสถานีวิทยุ หนึ่งร้อยสามจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ที่ร้านเรนูซูเปอร์เซ็นเตอร์หรือพึ่งพาณิชย์อยู่เยื้องกับโรงพยาบาลโพธิ์ทอง ที่ร้านนิก
แล้วก็ทำให้
ใช่ครับ ซื้อห้างของเจริญสุข โรงเรียนอดี
แรกของประเทศไทยดังกระฉ่อนกันไปทั่วโลก ปลาทูแดดเดียวตัวอ้วน
รถ มารอดแน่ๆท่านผู้ฟังดี
ใครเนาะจะเป็นผู้โชคดีอุ้ยตื่นเต้นนะเนี่ยเอาจริงเลยนะฮะเลือกไม่ถูก
ก็ต้องโยมว่าดินฟ้าอากาศเพราะเขาห้ามไม่ให้เราทำน้ำมันท่วมลึกเราก็เราก็ลองทำดู เพื่อเพื่อนะ
ฟังได้แป๊บเดียวนะครับ
ลูกกายของเขาเกรียม ของนอกแล้วค่ะพี่หนุ่มเลย ยินดี
ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์แสดงความยินดี
เราเนี่ยค่ะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เปิดใจแล้วก็ไถ่ถามกันได้นะคะฝากเบอร์โทรกันไว้เดี๋ยว
สัญญาณอ่อนๆไฟสเตอร์ก็ติดปกตินะครับสังเกตจากสัญญาณนะครับ
เราเรียนแบบจุใจจุใจหน่อยแล้วกันเพราะว่า ช่วงแรกพูดมากเหลือเกิน <laughs> เดี๋ยวไป
ถึง
ไหนนะคะ
ซี แรกก็รับเงินสูงสุดหกแสน ที่
ร้องหา โอเคเรียบร้อยครับผมสนใจงานซ่อมงานจูนนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ เก้า ห้า สี่ เก้า ห้า เจ็ด สอง นะครับ ขอบคุณมากครับผม